ท่านผู้ชมครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะยังจำกันได้ไหมผมเอาเจ้าตัวนี้มาแนะนำนะครับ FiiO Jade Audio JA11 นะ วันนี้ก็คงไม่ต้องมาพูดอะไรซ้ำแล้วนะครับ แต่ว่าผมมีเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยเพิ่มเติมไปจากที่เคยแนะนำเอาไว้นะครับ ท่านผู้ชมจำได้ไหมครับว่าไอ้เจ้า DAC หางหนูตัวเนี้ยทางผู้ผลิตอ่ะเขาไม่บอกเบอร์ DAC มาเลยว่าเขาใช้ DAC เบอร์อะไรจำได้ไหมครับ แล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมก็ อย่างที่บอกนะลองไปค้นหาข้อมูลดูก็ไปเจอว่า มีความเป็นไปได้สูงว่าเขาจะใช้ ชิป DAC ของยี่ห้อ KT Micro ก็เป็นผู้ผลิตชิป DAC ของจีนนะครับ เป็นแบรนด์ชิปของจีน KT Micro รหัสไอเนี้ยอะไรวะ รหัสอะไรวะ ที่คราวที่แล้วพูดถึงนะครับ ไอตัวเจ้าตัว KT Micro รหัส KT02S20 จำได้ไหมจำได้ไหม ผมก็ คิดว่าน่าจะเป็นเบอร์นี้นะ เพราะ FiiO เขาก็ไม่เคยให้ข้อมูลนะว่าเป็นยังไงนะ คือทำไมผมถึงมั่นใจว่าน่าจะเป็น DAC เบอร์นี้ ผมไปเจอข้อมูลเนี้ย คือบังเอิญเมื่อสัปดาห์ก่อนน่ะตัว DAC อ่ะมันมีอัปเดตเฟิร์มแวร์ แล้วผมไปดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์มันมาท่านผู้ชม ผมไปดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์มา ตรงเนี้ยพอเราแตกโฟลเดอร์มันออกมาใช่ไหม ผมไปเจอโฟลเดอร์เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย มันเป็นโค้ดเป็นโค้ดคำสั่งอะไรสักอย่างท่านผู้ชมเห็นไหม ไอ้โค้ดตรงนี้เห็นไหม เนี่ยชื่อไฟล์มันเป็น KT USB boot UI เฮ้ยมันมี KT เว้ย เนี่ยแล้วก็มีเนี่ย 02S0X เนี่ยเห็นไหม คือพวกโค้ด มันเล็กท่านผู้ชมมองไม่เห็นอีก คือพวกโค้ดคำสั่งพวกนี้นะครับ มันมักจะอิงกับชื่อชิปมันนั่นแหละนะครับเนี่ยมันมักจะอิงกับชื่อชิปอะเห็นไหม ผมก็เดาว่าแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วไอ้เจ้า DAC เบอร์ไอ้เจ้า DAC หางหนูตัวเนี้ยมันน่าจะใช้ชิป KT Micro ไอ้ตัวนี้แหละ 02S20 อย่างที่เราไปหาข้อมูลมาได้นี่แหละนะครับ ก็เลยมั่นใจคิดว่าน่าใช้ชิป DAC ตัวนี้แหละ แล้วตอนคราวที่แล้วเราเปิดสเปคกันขอชิป DAC ตัวนี้ก็น่าจะตรงนะ ก็สเปคก็ตรงหมดว่ารองรับ DSD รองรับ PCM ถึง 384 แล้วก็รองรับ Inline Microphone เลยด้วยนะครับ พอผมมั่นใจปุ๊บ ผมก็เลยไปหาดูว่าในตลาดเนี่ยมันมีชิปมันมี DAC หางหนูราคาประหยัดรุ่นไหนอีกหรือเปล่านะครับ ในโลกนี้นะครับ ที่มันใช้ชิป DAC เบอร์นี้ ผมก็เลยเอาชื่อเนี่ย KT02S20 เนี่ยไปหาตรงๆเลยนะครับ สุดท้ายเนี่ยไปเจอด้วย แล้วก็มีขายด้วยนะครับ ผมก็สั่งมาจาก Shopee นี่แหละนะครับ มันมีขายตรงๆเลย มันมีขายตรงๆเลยเนี่ย ก็คือตัวนี้ครับ JCally เป็น DAC หางหนูของจีนเหมือนกันนะครับ JCally รุ่น JM12 นะครับ เป็น DAC หางหนูเลย เป็น DAC หางหนูนี่แหละนะครับ แล้วก็ไปเจอนี่ข้อมูลนี้เห็นไหม มันบอกว่าตัวเนี้ยมันบอกว่ามันใช้ชื่อมันใช้ชิป DAC อะไรเห็นไหม ใช้ชิป DAC KT02H20 เห็นไหม มันใช้ KT02H20 เห็นไหม ผมก็เอ้ยนี่ไงสเปคก็32 บิต384กิโลเฮิรตซ์ DSD 128ใช่ไหมสเปคเดียวกับไอ้นี่เลยตรงนี้มีไหมวะ นี่สเปคของ JA11 สเปคนี้ไม่บอกอีกอยู่ในเว็บไซต์อ่ะคือสเปคอ่ะสเปคการเนี่ยรองรับไอ้พวกเนี้ยพวก DSD PCM เนี่ยเหมือนกันเป๊ะ และไอ้ตัวนี้ท่านผู้ชมมันขาย165 บาทอ่ะท่านผู้ชม อยู่ใน Shopee อ่ะ165 บาท เฮ้ยลองสั่งมาดู ผมก็อยากรู้นะ เพราะจริงๆคืองี้ที่มาที่ไปเนี่ยตอนที่ผมเอาตัวเนี้ยไปเสนอใน Facebook ของผมเนี่ยก็มีเพื่อนบางคนบอกว่าอยากให้ผมเนี่ยเอาไอ้ตัว JA11 เนี่ยไปเทียบกับ FiiO KA17 ผมว่า จะไหวเหรอ KA17 เลยนะท่านผู้ชม KA17 มันคือไอ้ตัว 5,000 บาทอะที่ผมตัว DAC พกพา dongle อะที่แบบว่าดีๆเลยอะโหไอ้นี่มันตัวละ390 บาทอะเราจะเอาไปเทียบเราอยากจะเทียบมันกับ DAC ราคา 5,000 จริงๆเหรอท่านผู้ชมผมมองว่าการเทียบแบบนั้นไม่มีประเด็นอะไรนะ ใช่ไหมเอา DAC หางหนูราคา390ไปเทียบกับ DAC dongle ราคา 5,000 ผมมองไม่เห็นประเด็นที่จะเทียบอะถ้าอยากจะเทียบจริงๆนะผมเทียบไอ้ JCally นี่ดีกว่าสนุกกว่านะครับใช่ไหมอันนี้390มี Parametric EQ ไอ้นี่ไม่รู้ละไอ้นี่ Parametric EQ ไม่ได้พูดถึงแต่ใช้ชิป DAC เบอร์เดียวกันอะตัวเดียวกันเบอร์เดียวกันแต่ขาย100 กว่าบาทอะ ผมว่าผมลองไอ้นี่สนุกกว่าถูกไหมผมว่าไอ้นี่มันกว่านะ เนี่ย มันก็มีสีให้เลือกกันนะผมก็เลือกสีฟ้ามาสวยดีมีสีเทาสีฟ้านะ ไอ้ร้านนี้ส่งเร็วเลยนะท่านผู้ชม ส่งเร็วด้วยหน้าตาก็ดูดีอ่ะ หน้าตาก็ไม่ได้แพ้กันนะแล้วตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ก็ confirm นะ เนี่ยเขา confirm มาเลยว่าเนี่ยเขารองรับอะไรได้บ้างเห็นไหม confirm เบอร์ DAC มาด้วย KT02H20 นะไอ้ DAC ของ KT Micro เนี่ยรองรับ DSD 128 รองรับ PCM 32 บิต384 นะชัดเจนนะสเปคบนกระดาษเนี่ยแม่งเหมือนกับไอ้ JA11 นี่เป๊ะเลยนะครับแต่ JA11 นี่แค่มี Parametric EQ โอ้ก็น่าลองนะอันนี้100 กว่าบาทตัด Parametric EQ ทิ้งไป ถ้ามันโอเคเนี่ยมันก็น่าจะมาแนะนำกันถูกไหม พอผมได้ของมาปุ๊บท่านผู้ชมผมจับเสียบนี่เลยผมจับเสียบนี่ปุ๊บ จับเสียบปุ๊บเดี๋ยว อันนี้ก็เหมือนกันนะโอ้ตายแล้ววันนี้ผมไม่ได้เอาไอ้นั่นขึ้นมาว่ะ เดี๋ยวนะผมไม่ได้เอาหูฟังมาต่อมัน active ขึ้นมาไม่ได้อ่ะขออภัยท่านผู้ชมแล้วกัน ผมลืมแจ็คผมลืมเอาหูฟังมาเสียบเว้ย เสียบแจ็คเปล่าๆมันคงไม่ขึ้นนะเพราะมันไม่มี load อ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังกันแล้วกันอันเนี้ยพอผม ไอตัว Jade Audio JA11 นะเวลาผมเสียบเข้าไปในเนี้ยเสียบเข้ามือถือไอพวก USB Audio Player Pro อ่ะมันก็ขึ้นมาเลยนะว่าเราจะต้องการจองไอตัว DAC Jade JA11 หรือเปล่านะแต่ไอตัวเนี้ยผมเสียบเข้าไปอ่ะมันไม่ได้ขึ้นว่า JCally นะ มันไม่ได้ขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นแบรนด์ JCally JM12 นะเวลาผมเอานี่เสียบเข้าไปปุ๊บอ่ะบนเนี้ยบนตัวเนี้ย บนมือถือเนี่ยมันขึ้นมาว่าคุณต้องการจะใช้ DAC KT02S20 หรือเปล่า <laughs> อันนี้คือหนึ่งความแตกต่างนะก็คือไม่ได้ใส่ branding เข้าไปในโค้ดคำสั่งของตัว DAC นะครับนี่หนึ่งแล้วนะ เขาไม่ได้ใส่ branding ของชื่อแบรนด์เข้าไปแต่เป็นมันเนี่ยในแอปในมือถือของเราเราเสียบแอปตัวนี้เข้าไปไอ้ DAC ตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันจะขึ้นชื่อมาเป็นชื่อของ DAC คือ KT02S20 นี่คือหนึ่งความต่างแล้วนะครับ อีกความต่างหนึ่งเนี่ยผม short note ด้วยนะ ทั้งที่โฆษณาว่าใช้ชิป DAC ทั้งที่น่าจะใช้ชิป DAC ตัวเดียวกัน หางหนูเนี่ยราคา100กว่าบาทกับ390ผมฟังดูเนี่ย ไอ้ตัวนี้เสียงดังกว่าหน่อยๆของ JCally เสียงเบากว่าขับหูฟังตัวเดียวกันนี่แหละนะครับที่ volume เท่าๆกัน ไอ้ JA11 ดังกว่านิดนึงนะ output เสียงดังกว่านิดนึงไอ้ตัวเนี้ยเบากว่าตรงนี้ผมก็แปลกใจผมตอนแรกผมคิดว่ามันจะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ผมเจออีกอย่างหนึ่งท่านผู้ชมอันนี้ผมถือว่าไม่ผ่านรับไม่ได้นะครับไม่ผ่านรับไม่ได้เลย แหมผมเจ็บใจตัวเองไว้วันนี้ผมไม่ได้เอาหูฟังขึ้นมาเลยสักตัวนะ แย่เลยอ่ะเดี๋ยวนะ พอดีหูฟังตัวนี้ก็ใช้งานอยู่ด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวท่านผู้ชมขออภัยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมหาหูฟังใกล้ๆนี้ก่อนมาใช้นะ เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวผมเอา Odyssey มาใช้ดีกว่า แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม มันต้องมีหูฟังมาเสียบแล้วท่านผู้ชมจะเห็นความแตกต่างเลยนะว่าเป็นยังไงพอดีวันนี้ไม่ได้เอาตัวนี้มาเป็นตัวหลักเนี่ยก็เลย ลืมจุดนี้ไปนะวันนี้มีเรื่องหลายเรื่องต้องทำงงไปหมดแล้ว ขออภัยนะขลุกขลักนิดหน่อยขลุกขลักนิดหน่อยแต่ไหนๆมาดูกันแล้วเนี่ยก็อยากจะให้ได้ข้อมูลกันอย่างเต็มที่นะไม่มีมากักกักอะไรกันนะคือไม่ได้ตั้งใจกักหรอกแต่มันลืม มันต้องเตรียมตัวหลายหลายอย่างนะมันลืม เดี๋ยว แป๊บหนึ่งอันนี้เป็น Odyssey LCD 1 นะ ผมไม่ค่อยชอบเสียงมันเลยเลยไม่ค่อยได้ใช้นะเก็บดองเลยดองเค็ม โอ้โห เก็บจนไอตัวขั้วนี่มันหักเลยเหรอเนี่ย เก็บจน headband นี่ขั้วเคอร์อะไรมันหักหมดเลยเนี่ย ช่างมันช่างมัน ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะครับ Odyssey LCD 1ลองให้ดูจะได้เห็นเวลามันเสียบปุ๊บอะไรมันจะเห็นยังไงนะ คือไอ้พวก DAC พวกเนี้ยถ้าเราไม่เสียบโหลดให้มันมันจะไม่ on มันจะไม่ on ตัวเองขึ้นมานะครับเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ก่อน JA11 เวลาเสียบเป็นยังไง สีดำคือ JA11 นะครับ เนี่ยมันจะขึ้นมาเห็นไหม Jade Audio JA11 อย่างที่เมื่อกี้ที่ผมบอกมันจะขึ้นเป็นแบรนด์มา แต่ ไอตัวนี้มันจะขึ้นมาเป็นชื่อ DAC ชื่อของชิป DAC ที่ใช้นะ เห็นไหม KT02H20 คือไม่ได้ใส่ branding มานะ แต่ ท่านผู้ชมอาจจะรู้สึกว่ามึงซีเรียสอะไรกับเรื่องแค่นี้ จริงๆผมไม่ซีเรียสนะ แต่ที่ผมซีเรียสคืออันต่อไปครับท่านผู้ชม คือเวลาเราเล่นเนี่ย คือเวลาเราเล่นอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเสียบปุ๊บ แล้วผมเล่นกับในมือถือนะ USB Audio Player Pro เนี่ยอย่างเงี้ย ก็เล่นไปตามขั้นตอนปกติ แล้วถ้าผมเล่นไฟล์ที่เป็น DSD นะ DSD ธรรมดาเนี่ย DSD 1 speed นะครับ DSD 64 เนี่ย อย่างอันเนี้ย เดี๋ยวนะ เนี่ย ตัว DAC มันก็รับได้นะ DSD ปกติใช่ไหม 2.8 เมกนี่คือปกติ มันอย่างที่มันควรจะเป็นนะ อย่างที่มันควรจะเป็น แต่พอเป็นไอ้ KT เนี่ย JCally เนี่ยนะครับ ถ้าผมเล่นไฟล์ที่เป็น PCM อะนะครับ มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ แต่ถ้าผมเล่นไฟล์ที่เป็น DSD เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะ มันก็ดูเหมือนจะไม่มีปัญหาถูกไหมครับ มันก็ดูเหมือนจะไม่มีปัญหา แต่จริงๆแล้วเสียงที่วิ่งไปที่หูฟังอ่ะ มันไม่ใช่เสียงเพลงท่านผู้ชม ผมเจอว่าเวลาเราเล่นไฟล์ DSD อ่ะ แม้ว่าตัวเนี้ยมันจะขึ้นว่าเนี่ยมันส่งไฟล์เป็น DSD ไปเหมือนอย่างที่ควรจะเป็นนะครับ แต่มันกลับกลายเป็นเสียง เพลงเบาๆ แล้วก็มีเสียงซ่าครับ เหมือนมันเล่นไฟล์ DSD ไม่ได้ หรือเหมือนเขาลืมเขียนโปรแกรมอะไรมา หรือเขา implement มาไม่ถูกต้องไอ้ตัวเนี่ย JCally นะครับ คือใช้เล่น คือใช้เล่นไฟล์ PCM อ่ะ พวก 24 96 24 192 ไฟล์ CD Quality อะไรอ่ะ ไม่มีปัญหานะ ไอตัว K ไอตัวเนี่ย JCally JM12 นะครับ แต่ถ้าเล่นกับมือถือเนี่ยเล่นกับมือถืออย่างเงี้ยนะครับ แล้วเวลาที่ผมเล่นไฟล์ DSD ไปเนี่ย ส่งไฟล์ส่งเป็นไฟล์ DSD ไปที่ตัวมัน มันกลายเป็นเสียงซ่าซ่า ซ่าซ่าแล้วเสียงเพลงเบาๆอยู่ตรง background คือเล่น DSD ไม่ได้ แต่ตรงเนี้ยมันขึ้นว่าเหมือนจะเล่นได้ แต่พอเสียงที่วิ่งไปที่ปลายทางจริงมันเล่นไม่ได้ ตอนแรกผมคิดว่าเอ้ยเป็นเฉพาะกับมือถือ Samsung หรือเปล่า ผมลองเอา Honor 70 ลงแอป USB Audio Player Pro อาการดีกันเป๊ะ เล่น PCM ได้เล่นอะไรได้ แต่เล่น DSD แล้วไม่มีเสียงออกกลายเป็นเสียงแปลกๆ เสียงเพลงเบาๆ แล้วก็มีเสียงซ่าเป็น background ดังๆ อยู่ อาการนี้เป็นแม้กระทั่งเอาไปเล่นกับ iPhone 13 Pro Max เสียบผ่านอะแดปเตอร์เสียบไอ้นี่ปุ๊บ แล้วก็เล่นผ่านแอปที่มันเล่นไฟล์ DSD ได้อะนะ เหมือนกันเปี๊ยบเลยส่งมาก็เป็นเสียงซ่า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  เล่น DSD ในมือถือไม่ได้ งงมากนะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าเอาละทำใจละ มีประเด็นละ ไอตัวนี้เนี่ยมันเล่นได้เนี่ยไอตัว JA11 เนี่ยมันเล่นได้ทุกอย่างตามที่มันควรจะเป็นทุกอย่างเลยนะครับ ในขณะที่ไอตัวนี้เล่น PCM ได้ แต่พอเราจะเล่น DSD แม่งกลายเป็นเสียงซ่าๆเว้ย ฟังไม่ได้ แต่พอผมเอาไอ้ตัวเนี้ยไปเสียบกับ Roon ไปเสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับ มันกลับเล่น DSD ได้ปกติงงมาก เสียบ Roon เล่น DSD ได้เสียงออกปกติเลย แต่พอเสียบมือถือ เนี่ยเสียบมือถือเนี่ยที่เล่นจากแอปที่เราเล่นอย่างเหมาะสมทั้งหลายเนี่ยที่เราเล่นกับ DAC หางหนูไม่รู้กี่ร้อยตัวมาแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย เล่น DSD แล้วมีแต่เสียงซ่าๆออกมา setting ทุกอย่างถูกต้องหมด ในขณะที่ Jade Audio JA11 เล่นฉลุยหมดเลย งงไหม ตอนแรกคิดว่าเป็นที่ Android หรือเปล่า ลองเล่นกับ iPhone iOS ก็เป็น Android ก็เป็น แต่พอไปเล่นกับคอมพิวเตอร์ผ่านแอป Roon เล่น DSD ได้เฉยเลย แต่เสียงก็ยังเบากว่า JA11 อยู่ดีนะครับ ก็อันนี้ ผมไม่มีข้อสรุปก็แล้วกัน เอาแค่ว่าเล่นแล้วเจออะไรมาเล่าให้ฟังนะครับไม่มีข้อสรุป ก็อุตส่าห์พยายามเลือกที่มันใช้ชิป DAC ตัวเดียวกันนะที่คาดว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกันนะครับ เป็นพวกชิป Hi-Res ใน DAC หางหนูราคาถูกๆนะครับ เพราะฉะนั้น จากข้อมูลตรงนี้ ถ้าถามผม ผมไม่แนะนำตัวนี้ ถ้าถามผมผมไม่แนะนำตัวนี้ ผมว่า มันเป็น DAC หางหนูราคาถูก อาจจะถูกเกินไปมั้งแค่100กว่าบาท160กว่าบาทเอง มันรองรับ Hi-Res ได้จริงแต่มันทำไม่ได้ทุกอย่างตามที่มันบอกในสเปคนะครับ อย่างน้อยเล่น DSD กับสมาร์ทโฟนไม่ได้นะครับ ก็เลยคิดว่าผมไม่ recommend ตัวนี้นะครับผมไม่แนะนำให้ซื้อตัวนี้ แต่ถ้าใครอยากลองแบบผม หรือคิดว่า เฮ้ยพี่เอ็มเป็นแค่บางตัวหรือเปล่า ก็ไปลองซื้อมาเล่นดูได้ แล้วช่วยรายงานให้ผม <laughs> ได้รับรู้ด้วยนะครับ ก็ตัวนี้ก็คงซื้อมาเป็นประสบการณ์นะครับ160กว่าบาทถูกมาก เอาเข้าจริงหน้าตาดูดีด้วยนะอาจจะเทียบกันดูดิ แต่ตัวนี้ไม่มี PEQ เราไปลองเล่น PEQ อะไรไม่ได้ ตัวนี้เข้ามาพร้อมซอฟต์แวร์ PEQ แล้วก็ ชิป ที่คาดว่าจะเป็นชิปตัวเดียวกันนี่แหละ แต่สามารถ implement หรือว่าดีไซน์มาได้ดีกว่า มันก็ตอบสนองอาจจะเป็นเรื่องของทางซอฟต์แวร์ที่เขียนเพื่อจะสั่งงานควบคุมอะไรมันนะนี่นะครับ ก็ถ้าในงบนี้แม้ว่าตัวนี้จะถูกกว่าเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับ160 กว่าบาทไอ้ตัวนี้ 390 นะสั่งผ่าน Holy ไซได้ 390 บาท ก็ผมก็ยังแนะนำตัว FiiO Jade Audio JA11 อยู่ดีนะครับ หายสงสัยไปแล้วใช้ชิป DAC ตัวเดียวกัน มันก็ยังไม่จบมันไม่ใช่แค่นั้น มันอยู่ที่การเอาไปออกแบบด้วยนะครับ แค่เห็นว่าใช้ชิป DAC ตัวเดียวกัน ยังตัดสินอะไรไม่ได้นะต้องลองใช้งานจริง ซึ่งนอกจาก JCally JM11 เนี่ยที่ใช้ชิป DAC KT02H20 เนี่ยผมยังเห็นอีก 2-3 ยี่ห้อเลยนะ พวก DAC ราคาถูกๆเนี่ยที่ใช้ชิปเบอร์นี้ แต่ผมก็ไม่อยากจะลองเจอตัวนี้ตัวแรกตัวเดียวก็รู้สึกผิดหวังนะครับรู้สึกผิดหวังก็ผมคิดว่าตอนนี้ DAC หางหนูที่สูงที่สุดที่ผมจะแนะนำก็ยังเป็นตัวนี้อยู่ดีนะครับฝากกันไว้เท่านี้นะสั้นๆนะ